สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube Channel ช่องนี้ครับพบกับผมหมอโบ้เป็นประจำทุกสัปดาห์วันนี้จะพาท่านผู้ชม ไปรับฟังดวงนะฮะแล้วก็ดูว่าดวงของท่านผู้ชมในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้คือวันที่ 10 ถึงวันที่ 16 ตุลาคมท่านผู้ชมจะพบจะเจอจะประสบปัญหาหรือว่าเรื่องราวที่สามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขอย่างไรได้บ้างครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแน่นอนฮะเป็นสัปดาห์ของการรับประทานอาหารเจเทศกาลกินเจนะครับ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ มีจิตปรารถนาสร้างกุศลกันนะครับวันนี้นะครับสาธุครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับก็ผมก็ส่งบุญส่งกุศลที่ได้ตั้งใจรักษาศีลทานเจสมาทานเจให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้เราไปดูดวงกันก่อนเลยครับว่าดวงท่านผู้ชมแต่ละท่านเป็นอย่างไรบ้างครับ สำหรับการดูดวงอันแรกแน่นอนฮะเราจะไปวิเคราะห์ดวงว่าโหราศาสตร์จีนหรือว่าดวงจีนเนี่ยส่งผลอะไรกับดวงของท่านผู้ชมบ้าง นะครับสำหรับโหราศาสตร์จีนหรือดวงจีนตอนนี้เนี่ยพอผ่านวันที่ 10นะผ่านวันที่ 10 เข้ามาปั๊บมันจะเข้าสู่เดือนจีนคือเดือนจอนะครับปีนี้เป็นปีวอกครับพอเข้าเดือนจอมันก็จะส่งผลแตกต่างกันไปนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกได้ว่าเดือนจอเนี่ยเป็นเดือนที่มีพลังหลายๆอย่างเข้ามากระทบนะฮะส่งผลหลายๆอย่างเช่นคนที่เกิดเดือนมะโรงหรือเดือนอะไรอย่างเงี้ยหรือปีมะโรงก็จะมีผลกระทบมาเช่นเดียวกันเอาละฮะไปดูอันดับแรกก่อนเลยคนที่จะมีดวงการงานแฮปปี้แจ่มใสคือคนเกิดปีมะเมียคนเกิดปีมะแมคนเกิดปีระกาแล้วก็คนเกิดปีกุล4ปีนักษัตริย์นี้เป็นปีที่ดีสำหรับคนที่ จะประสบพบเจอกับการงานในช่วงที่จะถึงนี้นะครับคนปีมะเมียดีอย่างไรครั้นี้ครับบอกเอานี้อันดับต้นก่อนคนปีมะเมียเนี่ยจะมีเรื่องของธุรกิจการงานที่ดีผสมปนเปเข้ามาคนปีมะแม่จะมีเกณฑ์การเดินทางไกลการพบปะผู้คนหรือว่าการติดต่อประสานงานกับชาวต่างชาติต่างภาษานะครับคนปีละกาตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงครับบางคนจะได้บ้านได้ที่อยู่ได้อสังหาริมทรัพย์เข้ามาก็จะเป็นสิ่งที่ดีกับดวงของท่านเองนะครับส่วนคนเกิดปีกุลครับการงานการ ค้าขายก็จะพุ่งนะครับจะมีธุรกิจมีโปรเจกต์อะไรเข้ามาเยอะแยะเลยฉะนั้น4ปีนี้ ก็จะเป็นปีที่ได้รับผลดีนะครับคราวนี้คนที่การความรักดีความรักเด่นนะครับก็คือคนเกิดปีชวดและคนเกิดปีจอนั่นเองนะครับคนเกิดปีจอบางท่านจะมีเกณฑ์ได้บุตร ได้ลูกนะครับได้ อภิชาตบุตรอภิชาตบุตรีสมดังใจปรารถนานะครับ แล้วก็คนที่ต้องให้ระวังนะครับ เอาการเงินก่อนละกันนะฮะคนที่การเงินจะเด่นนะฮะก็คือคนเกิดปีฉลู นะครับคนเกิดปีเถาะ คนเกิดปีมะเส็งคนเกิดปีระกาแล้วก็คนเกิดปีวอก5 ปีนักษัตริย์นี้การเงินเด่นทำไมการเงินเด่นอันนี้น่าสนใจเพราะว่าคนเกิดปีฉลูและคนเกิดปีจอจริงๆเนี่ยมันอยู่ในรอบกงชงเนาะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นขุนคลังที่พอมาปะทะกันแล้วขุนคลังมันจะเปิดออกคนที่เป็นคนปีฉลูการเงินการลงทุนการขอสินเชื่อแบงก์จะได้อย่างง่ายดายคนเกิดปีเถาะผลผลิตด้านเงินด้านทองที่ท่านลงแรงลงทุนไว้จะออกมาอย่างเห็นได้ชัดคนเกิดปีมะเส็งคนเกิดปีละกาแล้วคนเกิดปีวอก สังเกตนะฮะคนปีละกาผมลง2อันนะคนเกิดปีละกาเนี่ยเด่นทั้งเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานด้วยการเงินคุณก็จะเด่นด้วยนะครับส่วนคนเกิดปีวอกก็จะมีข้อเด่นเรื่องของ การเงินการทองเช่นเดียวกันแต่คนที่ต้องระวัง2ปีนักษัตริย์ผมเน้นนะ2ปีนักษัตริย์ที่ต้องระวังเลยคือคนเกิดปีขาล และคนเกิดปีมะโรงนะครับขาลและมะโรงคนเกิดปีขาลให้ระวังเรื่องของสุขภาพคนเกิดปีมะโรงเขาบอกว่าการงานจะถาโถมเข้ามาให้ตั้งรับให้ดีวางแผนเอกสารสัญญางานที่ทำงานที่เซ็น อย่าผิดพลาดต้องดูแลให้ดีนี่คือตามหลักดวงจีนนะฮะแต่คราวนี้ไม่สิ้นสุดแค่นี้เพราะว่า หมอโบ้เนี่ยมักจะใช้ดวงจีนและดวงไทยสองศาสตร์มาประสานกันคุณต้องเอาสองศาสตร์นี้มาดูซิว่าคำทำนายไหนที่มันทับซ้อนหรือคอมมอนกันคุณก็จะได้คำทำนายที่เข้ากับดวงคุณจริงๆนะครับอ่ะเราไปดูอันดับถัดมานะครับสำหรับคนเกิดปี นักษัตริย์ จีนผ่านไปแล้วตรงนี้ก็จะเป็นด้านโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ไทยเราจะคุยเรื่องของ อะไรโหราศาสตร์ไทยเราจะมาคุยเรื่องของคนที่เกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ แต่ละคนจะมีอะไรบ้างไปดูวันแรกก่อนคนเกิดวันจันทร์คนเกิดวันจันทร์จะถือว่าดีมากคนเกิดวันจันทร์ผมบอกเลยนะฮะว่าดวงดีมาก นะครับการ คุณจะมีเกณฑ์การเดินทางคุณจะมีเกณฑ์ของการ ก้าวหน้าในหน้าที่การงานโปรเจกต์หรือสิ่งต่างๆที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณอยากจะได้จะเข้ามาในช่วงเดือนที่จะถึงนี้ฉะนั้น อะไรฉะนั้นบ่งบอกว่า ให้คุณทำให้เต็มที่คนเกิดวันจันทร์จะได้ผลดียิ่งคุณมีเจ้านายเป็นผู้หญิงด้วยนะคุณจะได้ผลดีอย่างเต็มๆอย่างเยอะๆเลยนะครับนี่คือคนเกิดวันจันทร์นะครับส่วนท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจที่เกิดวันจันทร์ครับอันนี้ผมยืนยันการันตีท่านผู้ชมได้เลยว่าการลงทุนการลงแรงของท่านจะประสบผลดีอย่างแน่นอนไอ้ค้าขายที่ซบเซาไปก็จะมีออกมาให้ท่านหายใจหายคอได้ดียิ่งขึ้นนะครับส่วนคนที่เกิดวันอังคารตรงนี้เนี่ยว่าเรื่องเงินทองเข้ามาดีแต่ว่าให้ระวังเรื่องของหุ้นส่วนคู่ครอง หรือ คนที่ทำงานร่วมกับท่าน จะมีขัดอกขัดใจให้ระวังอารมณ์ของท่านนิดหนึ่งทำไมผมบอกให้ระวังอารมณ์อันนี้ไปดูดวงของท่านผู้ชมนิดหนึ่งอ่ะ คนเกิดวันอังคารสังเกตนะครับอย่างที่ผมบอกสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคนเกิดวันอังคารตอนนี้เนี่ยมันโคจร อังคารโคจรเข้าราศี ธนู พออังคารโคจรเข้าราศีธนูเขาบอกว่า ละวิ ภูมิะ และครูละวิภูมิะครูสามดวงนี้นะฮะอาทิตย์อังคารพฤหัส อาทิตย์อังคารพฤหัสถ้าส่งผลโคจรถึงกันนี่เห็นไหมฮะตอนนี้เนี่ยดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสโคจรราศีกรกฎ ราศีกันนะฮะแล้วทำมุมมาถึงดาวอังคารที่อยู่ ราศีธนูส่งผลให้เกิดเรื่องของการขัดอกขัดใจความวุ่นวายมันจะร้อนอ่ะ มันจะร้อน อารมณ์คุณจะพุ่งพล่านคุณจะผิดอกผิดใจกับคนอื่นได้ง่ายแต่ยังมีข้อดีครับคุณจะได้ผู้ใหญ่คอยชี้นำคอยชี้ทางพอคุณได้ผู้ใหญ่คอยชี้นำคอยชี้ทางคุณก็จะสามารถก้าวพ้นหรือผ่านปัญหาไปได้อย่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์ของตัวเองให้ใช้สติแล้วปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่คุณนับถือโทรมาหาหมอโบ้ก็ได้ปรึกษากันว่าดวงนี้ช่วงนี้จะแก้ไข อย่างไรเพียงเท่านี้คุณก็จะมีโอกาสก้าวหน้าและผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ นะครับไปดูวันพุธถัดมาวันพุธนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่า ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูดวงของตัวเองให้ดีวันพุธเนี่ยตอนนี้เนี่ยให้ระวังสุขภาพให้ดีคุณจะต้องโหมงานคุณจะโหมเข้ามาเยอะ พองานโหมเข้ามาเยอะคุณก็จะทุ่มไปแบบบ้าเป็นบ้าเป็นหลังเลยแล้วก็ไม่ได้ระวังตัวเองตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้สุขภาพทรุดโทรมนะครับบางคนการเดินทางไกลอาจเจออุบัติเหตุนะครับเรื่องขุ่นข้องหมองใจอะไรต่างๆให้ดีตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้สวดมนต์ไหว้พระตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับจะทำงานอะไรก็ว่าให้อธิษฐานจิตสวดมนต์ไหว้พระทำสติให้ดีเพียงเท่านี้คุณจะก้าวผ่านปัญหาต่างๆไปได้ ไปดูดวงคนวันพฤหัสกันบ้างคนวันพฤหัสนี้ถือว่าเด่นเลยนะฮะ เกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องราวต่างๆจะโดดเด่นจะดีนะครับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาส่งผลให้คุณ รุ่งเรืองนะผมบอกว่ารุ่งเรืองอะไรเพราะว่าอะไรฮะดาวพฤหัสและดาว อาทิตย์โคจรสถิตอยู่มุมเดียวกันก็เลยว่าเอกสารสัญญาการเจรจาสิ่งต่างๆส่งผลดีคนที่มีปัญหาเรื่องคู่ อันนี้ก็จะเด่นขึ้นมาด้วยนะฮะ จะเด่นขึ้นมาด้วยเรื่องคู่คนโสดจะเจอคู่คนอยากได้ลูกจะได้ลูกคนวันพฤหัสนะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยดาวดีเข้ามาส่งผลถึงดวงคุณละเอาใจช่วยให้ท่านได้เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตเลยนะครับส่วนคนเกิดวันศุกร์ครับตอนนี้เรื่องราวต่างๆก้าวหน้าละ ก้าวหน้าละ สเต็ปต่างๆขึ้นไปข้างหน้าแล้วการงานคุณจะดีการงานคุณจะเด่นคุณจะมีเกณฑ์การลงทุนคุณจะมีเกณฑ์การทำกิจการอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับส่วนคนวันเสาร์ให้ระวังเรื่องการเงินเลยโอ้โหเงินเข้ามือซ้ายออกมือขวา กระเป๋าเงินทะลุฮะตอนนี้กระเป๋าเงินทะลุกระเป๋าเงินเป็นหลุมเลยนะฮะฉะนั้นคนวันเสาร์ให้ระวังเรื่องเงินนะฮะคุณจะมีเหตุให้จับจ่ายใช้สอยหรือมีเหตุให้เสียเงินเสียทองโดยไม่อยากจะเสียออกไปบางคนอาจจะต้องซ่อมรถซ่อมบ้านซ่อมอะไรอย่างนี้นะนี่คือคนเกิดวันเสาร์นะครับการเงินยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ส่วนคนเกิดวันอาทิตย์ครับการงานคุณดีมากเลยคุณจะได้การงานคุณดีเรื่องราวต่างๆคุณจะเข้ามาแต่คุณจะมีเหตุวุ่นวายจากการงานต้องใช้สติครับ รวบรวมพลังแล้วก็ลุยไปกับมันเพียงเท่านี้คุณก็จะได้เรื่องราวต่างๆแน่นอนฮะอาจจะไม่ได้อย่างใจแต่ขอให้คุณตั้งใจเพียงคุณตั้งใจเรื่องราวต่างๆก็จะก้าวไปข้างหน้าได้เป็นอย่างดีนะครับนี่คือเรื่องทั้งหมดของดวงของคนที่เกิดในวันต่างๆนะครับคราวนี้เราไปดูสรุป ดวงกันบ้างนะครับว่าดวงที่เกิดขึ้นของคนเกิดวันต่างๆระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 ตุลาคมมีอะไรบ้างคนที่จะเจอเหตุสับสนวุ่นวายคือคนเกิดวันอังคารวันเสาร์และวันอาทิตย์3วันนี้อังคารเสาร์และอาทิตย์เขาบอกว่าให้ทำสตินั่งสมาธินะครับ ทำบุญบริจาคหนังสือเป็นทานหรือว่าหนังซีดีให้เป็นทานนะครับเพื่อให้ เป็นบุญหรือเป็นเกราะคุ้มกันดวงนะครับส่วนคนที่การเงินแย่คือคนเกิดวันเสาร์และวันอังคารนะครับตรงนี้เนี่ยให้อดทนนะครับให้อดทนให้ดีนะครับ วิธีการคือว่าให้เอากระปุกอันนึงมาหยอดนะฮะทำบุญ นะครับ ทำบุญเกี่ยวกับยานพาหนะนะทำบุญเกี่ยวกับยานพาหนะบอกว่าค่ายานพาหนะค่าเดินทางของสงฆ์หรือว่าของคนที่คุณต้องการช่วยเหลือนะครับเอากระปุกมาไม่มีเวลาไปบริจาคเสาร์อาทิตย์นี้ก็เอากระปุกมาตั้งหน้า หิ้งพระแล้วก็ทำบุญทุกวันนะครับส่วนคนที่การงานเด่นอันนี้คือคนเกิดวันพุธวันจันทร์และวันศุกร์แน่นอนครับการงานคุณเด่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับคนที่ความรักดีความรักโดดเด่นหรือเรื่องของครอบครัวดีคือคนเกิดวันพฤหัส ทั้ง4วันนี้นะครับเขาบอกว่าให้สวดมนต์ไหว้พระเสริมดวงตัวเองนั่งสมาธิทุกวันนะครับเพียงเท่านี้ดวงของคุณทั้งหมดก็จะดียิ่งขึ้นไปนะฮะเอาละครับท่านผู้ชมครับทุกวันทุก ปีนักษัตริย์แน่นอนครับย่อมมีเรื่องดีเรื่องเด่นแตกต่างกันไปการดูดวงเป็นเพียงแผนที่ชีวิตนะครับผมก็เอาใจช่วยท่านผู้ชมขอให้พบปะแล้วเจอเรื่องราวดีๆ เพียงเท่านี้ครับเราก็จะได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราแน่นอนครับผมก็อยากจะฝากดวงท่านผู้ชมว่าถ้าเจอปัญหาครับ ท้อเป็นถ่าน ผ่านเป็นเพชรเพียงคุณอดทนและคุณสู้กับปัญหาความสวยงามของการต่อสู้มันจะพาให้คุณได้รับรางวัลอันสวยงามของชีวิตคุณอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ครับหมอโบ้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้ามาพบปะกับแผนที่ชีวิตดวงของท่านผู้ชมกับผมหมอโบ้ทาง YouTube Channel ช่องนี้ แล้วถ้าติดขัดปัญหาอย่างไรโทรมาคุยด่วนครับที่เบอร์ 081-345-2309 ยกหูโทรมาเลยเราก็จะได้หาแนวทางแก้ไขปัญหาดวงของท่านผู้ชมแล้วนำไปสู่ความสำเร็จต่อไปครับสวัสดีครับ